เนื่องจากคุณพ่อเหนื่อยมากนะครับ วันนี้น้องปลื้มก็อาสาจะมานวดให้คุณพ่อเอานวดหน่อยแล้วเอาโอ้นวดอะไรเงี้ยท่านี้ อ่ะปลื้มครับเอานวดแล้วเอานวดแล้วโอ้โหสุดยอดเลย อือหือ นวดนวดทีละข้างไหมลูก เออเออเอา เอานวดเลยเอานวดอ่ะ อือหือสบายจังเลย อ่านวดเลยอ่านวดอ่ะ นวดอือหือเดี๋ยวติ๊บเลยติ๊บหนักๆเลยอย่างเงี้ยเหยียบเอาเหยียบเอาเหยียบเอาเอาเหยียบได้เอาจับ จับขอบ <laughs> อ่ะเนี่ยจับจับราวนี่ได้อ่ะอ่าจับเอาเหยียบเอาจับขอบเออต้องเอาเหยียบเอายืนยืนเหยียบเอา เอายืนเหยียบอ่ะ เอา โอ้ นวดอือหือ อืม อ่ะ
เอา
อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอ่ะนวดแล้วโอ้ยนวดแล้ว โอ้โหนวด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 
นี่คือแบบ
โทรศัพท์อ๋อ นวดหน่อยเลย ท่านผู้ชมครับฝีมือลูกชายนะครับนวดให้คุณพ่อนะฮะโอ้โหจับเส้นนะจับเส้นนะ นะเอาเส้นอืมอืมเอาทิปเท่าไหร่เนี่ยนวดนี้เอาเท่าไหร่ดี ฮะ เอาทิปไหมไม่จ้างอ่ะ
สามสองเก๋อ
สามสอง เอาห้าร้อยพอไหม วันนี้ก่อน
น้อง
อ่ะน้องอ่ะอ่ะไปเอาเอาไปยี่สิบบาทพอไปซื้อขนมกินไป อ่ะไปห้าสิบบาท ไปค่านวดไป <laughs> หยิกเกะต้องหยิก ไป
มา
ซื้ออะไรซื้อนมเปรี้ยวเหรอ หืม
เออเล่นอะไร
ซื้อที่ไหนลูก
ที่อาบืดเอาไปแล้วล่ะ
ซื้อที่ไหน
ตัวล่ะ
อ่ะไปใส่รองเท้าด้วยนะดูรถด้วยนะซื้ออะไรอ่ะซื้อรถเคนเหรอ
ไม่อยากซื้อก็เกรงใจใจอ่ะ
โอ้ยซื้อขนมกินเถอะรถเข็นไม่เอา
ซื้อนมเปรี้ยวได้ไหมซื้อไอติม
อ่า ไปไปเลยห้าสิบบาทมีจะจะทอนไหมมีเงินทอน
นั่น
ตากะ
ไหม เออ
ถึงถึงไม่มาขากะ ถึงหลากเลย
โอ้
ก็เอาใหม่
เอาใหม่ โอ้อะไรเนี่ยพี่ฉีกอะไรไม่ได้เลยอย่างงี้ฉีกได้ไงเนี่ยปื้ม เอาทำไมมันวิ่งอย่างเงี้ยฉีกครับเอาเอาฉีกได้
เอาใหม่เด้อเอาใหม่
ไม่ เอาใหม่แล้วเอาแบงค์ร้อยไปนี่นะโอ้ฉลาดแท้
เออเด้อเอาหนุ่ม
เนะโอ้ท่านผู้ชมฮะ
ไป
เอาแบงค์ห้าสิบขาดแล้วตอนแรกแบงค์ร้อยนี่นะ
หนึ่ง
เรื่องใครวะเนี่ย
เอามาทอนด้วยนะ
นิสัยเหมือนแม่เลยเนี่ย